ซึ่งวันนี้นะคะเนทกำลังจะไปรายการแฉค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนทก็แบบเป็น vlog เบื้องหลังรายการว่าเขาเป็นไงบ้างอะไรยังไงบ้างค่ะทุกคนก็ใหม่แบบสับค่ะแม่ แบบใหม่คือแบบว่ายังไม่เคยมีใครทำ แบบใหม่แบบสับละเอียดยิบตอนนี้เราก็ถ่ายรายการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแม่ยังไงมา
มาหาอะไรของมึง
แม่ยังไง วันนี้หนูทำดีไหม
หล่อนเลิศหล่อนดี
เรามันเลิศเรามันปังเรามันแบบใหม่แบบสับเอาแม่พูดเลยแบบใหม่แบบสับ
แบบนี้กูทำไม่เป็น มึงจะพูดว่าไงอีบ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วนะคะ แม่สำหรับคลิปนี้คือแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ได้ออกรายการมานานนมนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเนสกำลังจะไปรายการแฉค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนสก็แบบเป็น vlog เบื้องหลังรายการว่าเขาเป็นไงบ้างอะไรยังไงบ้างค่ะทุกคนก็มารอดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้คือแบบว่าหน้าเหมือนลงนางงามผมเหมือนแบบฟาล่าแบบหวานฉ่ำแบบไคลี่เจนเนอร์หวานฉ่ำสุดๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนยก็ถึง GMM แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปบนสตูนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องทำตามมาตรการต่างๆ ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยก็แย่ไปเลยแม่แย่ทุกวันแบบสับไปเลยค่ะปะ
ทุกคนครับตอนนี้เนทก็เข้ากองแล้วนะครับ
ให้เกียรติกลุ่มที่รับวัคซีน
เตรียมถ่ายแล้วครับ
ไปรับวัคซีนเพราะฉันเห็นว่าคนนี้ฉีดวัคซีนแล้วคนนี้ยังไม่ได้ฉีดก็นางมาตอนนั้นเป็นพื้นที่เรตติ้งดี แล้วก็ไม่ได้เจอนางอีกเลย
กี่ปี
3 ปีค่ะแม
3 ปี
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่ลูก
่ ตอนนั้นหนู 13 ค่ะแม่ตอนนี้หนู 16 แล้วค่ะแบบใหม่หนูบอก
16
คือยังไงอะคือยังไงยะ
แล้ว แบบใหม่แบบสับค่ะแม่ แบบใหม่คือแบบว่ายังไม่เคยมีใครทำ
อ๋อ
แบบใหม่แบบสับละเอียดยิบหวานเอยเหมียวโกยว่ากรุบแม่
มันมีคำสร้อยมาเรื่อยๆมันมีคำสร้อยมาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ค่ะมันจะเป็น ตอนนี้เราก็ถ่ายรายการเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วแม่ยังไงมา
มาหาอะไรของมึง
แม่ยังไง วันนี้หนูทำดีไหม
หล่อนเลิศหล่อนดี
เรามันเลิศเรามันปังเรามันแบบใหม่แบบสับเอาแม่พูดเลยแบบใหม่แบบสับ
แบบนี้กูทำไม่เป็น มึงจะพูดว่าไงอีบ้า
วันนี้เรามาแฉเราสนุกมากเดี๋ยวไปหาพี่ดาดาก่อนแม่แม่ดาดาแม่ดาดาพี่น็อตมา YouTube ก่อนสักหนึ่งกลุ่มพี่น็อตค่ะนี่ค่ะพี่น็อต
หมาตกใจ
พี่น็อตกำลังอีทอีทมารู้อวย
มาเรื่อย
อีทอีทมารู้อวย
กุ้ยช่ายค่ะอีซิมารุก็ต้องบอกว่า
แม่เป็นไงบ้างอันนี้
มันแน่นมากยังไง
แม่รู้ไหมว่าหนู เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากออก YouTube แม่
ทำไมอยากทำอะไร อ๋อจริงเหรอไม่มีค่าตัวนะ
จริงไหมว่าหนูตื่นเต้นมากไม่มีค่าตัวไม่ไปเลยแม่ไปเลย
ได้เดี๋ยวด้าพาเข้าครัวด้าพาเข้าครัว
น้องใหม่ ด้าพาเข้าครัวช่องอะไรดีเจดาด้าอะไร
ดีเจดาด้า Official ไปสู้กับน้องดีนลูกชาย
แต่หนูทำอาหารไม่เป็นเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้
หนูทำเป็นแค่ไข่เจียว
น่ากลัวมากไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้มาเลยมาด้าพาเข้าครัว
ได้ค่ะแม่เจอกัน
แล้วเธอต้อง
ปัง
คอมเมนต์ด้วยว่าอาหารฉันเป็นยังไง้
ได เดี๋ยวเจอกัน
กินได้ไหมอย่างนี้
เลยอ่ะแม่ฝากก่อน
ฝากด้วยดีเจดาด้า Official นะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะเชิญ Nesty มาเธอต้องฟังนะวันนั้นเธอต้องสับใหม่ๆนะ
ปัง วันนั้นยีผมมาเลยแม่แบบฟาล่าได้ค่ะแม่
ได้สับใหม่ๆ นะ
เจอกันค่ะแม่ว่าหนูสวยไหมคะ
มาเดี๋ยวเจอกัน สวย
นี่เห็นไหมล่ะทุกคนเนี่ยไปเจอเนี่ยก็เจอคนบอกว่าเนสสวยสวยไหมแม่ขอแบบฉีดแรงๆตรงเอว
สวยมาก
สวยอย่างเดียวต้องสวย มึงสวยมากเห็นไหมล่ะเจ็บเอวแล้วตอนเนี้ยแม่ฉีดยา แม่กลับแล้วนะบ๊ายบายเจอแม่สิยาค่ะจุ๊บจุ๊บทุกคนค่ะตอนนี้นะคะนี่ก็ได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับรายการแชร์นะคะวันนี้ก็เล่นใหญ่จัดใหญ่นะคะทุกคนแบบจ้างช่างทำผมเลยนะคะแบบซื้อชุดไปเป็นหมื่นอะไรเงี้ย เราต้องสวยเราต้องปังนะคะทุกคนแล้วก็ รู้สึกดีมากๆที่แบบหลังจากไม่ได้ออกรายการมานานมากแบบ ไม่ได้ออกรายการมาประมาณกี่เดือนนานแล้วเนาะแต่ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมากเลย แม่เดี๋ยวหนูถ่ายกับพี่นัทออกยาพี่นัทปิดคลิปดีกว่าพี่นัทปิดคลิป
จ้ากลับบ้านได้แล้วจะลูก
ได้จ้าป่า
มาอยู่แสงสีนี่หลงแสงสีเหลือเกิน
ยังไงคะ
เกลละ
จะไปแล้วเหรอ
เกลละแม่
ทำไมอยู่นานเชปาตั้งแต่เบรก2เนี่ยจนจบรายการเนี่ยตึกเขาจะปิดแล้วนะ
ตอนนี้ แม่รู้ไหมว่าหนูอะปวดหัวมาก
ทำไมเล่าสิยังไง
เพราะว่าหนูอะถือกล้องให้หน่อยจ้ะ
<laughs> พอแขนจะบิดแล้วนะ
แขนจะบิดแล้วแม่ก็คือหนูอะปวดหัวมากแม่ดูผมหนูนะ
ยังไง ทำไม
มันเป็นผมต่อ
แล้วก็
ถ้าผมจริงมันก็อาจจะไม่เจ็บมากแล้วหนูไม่ได้กินพารามาแล้วตอนนี้เหมือนเจ้ากรรมเจ้าเวรกระชากหัวหนูอยู่ตลอดเวลาแม่มันเจ็บมากเดี๋ยวหนูขึ้นรถหนูจะสะบัดให้หัวหลุดเลยแบบสะบัดให้หัวหลุดไปแง่ๆเลย
แต่ทำไงทำท่าสะบัดให้หน่อยสะบัดไงสะบัดไง
นี่ไงแม่ อย่างไงไง แง่แง่เลย แม่สวัสดีค่ะขับรถดีๆนะคะ แม่เจอรายการว่าเจอค่ะแม
bye bye เดี๋ยวเจอกันใน่รายการเดี๋ยวจะเชิญไปนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแม่เจอสวัสดีค่ะ
bye bye เขาไปโชว์ค่ะ
ทุกคนค่ะวันนี้ให้แม่มดเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์หนึ่งวันดีกว่าแม่ปิดคลิปให้หนูหน่อย
อีกคลิปเหี้ยอะไรมึงอีก กูจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรกับมึงอีก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไงแม่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะโอเคจบ
ช่องอะไรลูก อะไรนะแม่ ช่องเนตตี้สไปซี่ค่ะ
เสียงดังมากเสียงมึงเนี่ยโอ้โหเดซิเบลสูง
แม่เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่ ทุกคนค่ะก็คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากก็เป็นแบบแกล้งๆทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะคลิปก็สลวนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คือดึกแล้วแล้วเราก็เริ่มเมายาคุมละเราเริ่มแบบอองยาคุมละยังไงนะแม่นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เนทด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะตอนนี้ก็กำลังจะ3 ล้านผู้ติดตามแล้วนะคะก็ฝากทุกคนแบบกดไลค์ให้เนทถึงแบบ3 ล้านด้วยนะคะส่วนวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย